สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ครับผม <laughs> มื้อนี้ อีกแล้วนะครับ กิเลสขึ้นอีกแล้ว <laughs> ซื้อมานำทางซื้อมาตั้งแต่
พังโคน
พังโคนนะครับเฮ็ดสองเมนูนะครับมีซอยจุแล้วก็
ซกเล็ก
ซกเล็กนะครับ มากินข้าวเช้านะครับ
เออเอาไปเลย
วันนี้อยู่
ติดแม่น
อันนี้อ่อนๆอันนี้ฮ้อนๆบ้านมาเดียวนะครับผม <coughs> เจอกันก็ต้อง มีซอยจุ ซอยจุ มีตับ มีคันเทน่าเอาสองก่อน นะครับ
อืม
กระเทียม กระเทียม
ยำพวดพวด
น่าโอเค
เอา
ใจดีพร้อม <coughs> ใจดีของเขาเจ้า
บ่ เขาเจ้า อันให้มาพร้อมมันบ่
นี่ดีดีถุง
คือดีล่ะ อันนี้เนื้อ ซีนๆเลยนะ ถือว่าโอเคนะ เนื้อพอดีด้วยเนี่ย ร้านนี้ยังบุ
หลายร้าน
มันเป็นที่โล่งๆที่เขาไปจอดรถ ผู้ขายเป็นผู้ยิ่ง อันนี้เอาเนื้อสันในนะ ถือว่าโอเคเลย เนื้อนิ่มดี
อืมก็คือ
อืม ผัก
ผักกาดหิน กินกับลาบนี่โอ้คักถือกันหลาย นัดนะ ไม่หน่อยนัดไว้4 โมงเด้10 โมง ไปสองหม่องบ่
น่าจะ
เชิงชุมพระธาตุเชิงชุม แล้วก็
ครับวัดหลวงปู่มั่น
หลวงปู่มั่นที่เฮาเคยไปบ่อยู่ในตลาดบ่
อยู่ ไสนะจ๊ะ
วัดป่า
เป็นวัดวัดป่า
เป็นวัดบ่ บ่แม่นพิพิธภัณฑ์
บ่แม่น
แต่น้องพ่อก็บ่เคยไป อันนี้ลาบหมู นี่ลาบหมู เอาทางนี้ก็มี ไก่ อันนี้จะเป็นไก่ หาดใหญ่ไก่ทอดหาดใหญ่ พอดี ออกบ้านมาทางจันทร์ประสาน ส่งงานเขาเพ่งหนึ่ง
มาไปไหว้พระ
เริ่มข้าว อัน บ่ได้เบิ่งน้ำอยู่หิ้งพระจักเทื่อ น้ำแห้ง เอาขึ้นตั้งแต่มื้อลอยกระทง มื้อนี้จะค่ำแล้วล่ะ เครื่องเดือน ลอยกระทงจนว่าเบิดเดือน จนว่ามาเดือนไม่จนว่าน้ำแห้งเบิด มินจาเลยเอา ไปเบิ่งเพิ่นเห็นมันอันแห้งก็เลยเอาน้ำมาให้ เอาน้ำขึ้นหิ้ง งานเขาเสย
คนเฮ็ดดีเนาะตอนนี้งานเขา ซ่อนแบบสด
ไปถ่ายเบื้องหลัง เพลงอัน ดีเจอ้น <laughs> ว่าในไปตัดลงพร้อม ฝึกลบก่อน เรื่องเล่าว่า จะเฝ้าลงเด้อ เอาไว้เก็บไว้เป็นเสื้อร์ไผ่เป็นนั่นก่อนว่าซั่น ก็เลยบ่ให้ตัดลง
เห็นพ่อลงมา
ลงแต่อยู่ในอันห้อง ที่ตัวลงอัน บานนี้ แม่มันรู้แล้วล่ะว่าซั่นเด้ ว่าจะเข้ามาเล่นนำอยู่ว่าซั่นเด้ฮู้ฮอดว่าเพิ่นเข้าไปใส่เสียง <laughs> เขาคือบ่ได้โพสต์จังนะ ก็แล้วแม่รู้แล้ว ลงเลยว่าซั่น พอดีช่วงนี้งานเข้ามาก็เลยเฮ็ดงานยังบ่ทันได้ตัด มินตาเข้าใจผิด <laughs> สิอันนี้ ลงไปลงแล้วซั่นสิใจอันลง <laughs> เพิ่นคิดว่าลงเบิดลบเบิดเลยมันเนี่ย ฟิลมาทำงานตากฝนว่ามันได้ฟิลขนาด
มันเรนเดอร์ทิ้งไว้อยู่นั่น มันสิโดดนำเรนเดอร์
ถ้าเพลงนั่นนะเพลงถึงว่าเจ้าของเพลงจะ อนุญาตแต่ว่า YouTube
ก็แบ่ง
มันบ่รู้อันท่านใดเด้
แบ่งส่วนแบ่ง
ไม่เลย
มันบ่แบ่งบ่
แดงเลย
แบ่งเล่น
ปล่อยมืออ้ายสา
อืม
ปล่อยมืออ้ายสาแดงเลย
ขนาดเป็นคลิปเบื้องหลังซื่อเนาะ
แม่นเบื้องหลังการใส่เสียงเนี่ย
โอ้
แดงเลย
บริษัทหลังบ้านแรงอยู่แล้ว บริษัทใหม่เดะ
ปกติมันก็แต่ว่าไม่มีผลต่อ ไม่มีผลต่อช่องไม่มีผลนั่นบ่ก็คือ แบ่งรายได้ประมาณนั้นนะ ส่วนมากนะ อันนี้แดงเลย <laughs> ครับ จวดๆค่าขนาด
เพิ่มพลัง
อันนี้ถือว่าเป็นเวลากินข้าวเช้าปกติดีเนี่ย ในช่วง3 โมง 4 โมงเนี่ย
ลางเทื่อก็เที่ยงข้าวเที่ยงกับข้าวเช้านำกัน
ก็คือกิน แล้วข้าวเที่ยงคือเวลา 12 นาฬิกาเนี่ยบ่ต้อง สนใจบ่ต้องห่วงว่าสิกินข้าวเลย เพิ่นไปกิน5 โมงแลง 4 โมงแลง 5 โมงแลง
เช้าหลายมันก็บ่หิวนะ
คัน เฮ็ดงานมนุษย์เงินเดือนที่ว่าเราต้องไปลงเวลามันก็ต้องจำเป็นต้องกิน ถ้าบ่กินเนี่ยก็บ่ถึงเที่ยงก็บ่มีโอกาสกินเดะ
หิว
ว่าพัดลมเป็นดังแรง
อืม
เดี๋ยวว่า
เข้าไหม้บ่
ฮะ
เข้าไหม้เป็นบ่
ได้ยินอยู่ เดี๋ยวว่ามันเป็นหยังค่อยดังแรง
มัน เสียบปลั๊กมันแล้ว แต่มันบ่มีไฟมันก็บ่ดัง
เดี๋ยวเห็นลำโพงบ่ดอกลำโพง ทฤษฎีเดียวกันกับดอกลำโพง ที่ตัวที่มันดังมาจากลำโพงเนี่ยมันจะมีแค่ขดลวด
อืม
หน่อยถ้าบ่มีกล้วยกระดาษดังไกลบ่
อืม
ถ้าบ่มีกล้วยกระดาษของลำโพงมันจะไม่ดัง
ก็ต้องตกแขวนนะ
แล้วทีนี้ เอาไป ปักไปจังซั่นระบาดในแผ่นยิปซัมแผ่นยิปซัมมันบางมันสั่นสะเทือนไปนำมันก็เลยเป็นตัวส่ง เป็นตัวเพิ่มพลังเสียง ถ้าเอาออกจากฝาผนังบ่ดัง
เนี่ย
นี่คือทฤษฎีมัน ถ้าไปใส่เสาหรือว่าใส่ไม้แข็งๆเนี่ย เงียบเลย ยังไงอยู่หรือเปล่า
เจ้าแล้ว
กับปานตับ จุตับ ให้หลายๆโอ้บ่หลายแล้วก็ธรรมดาแล้วก็ครึ่งกิโลก็5 ขีดส่ำกันแล้วเนาะ
เครื่องโลดมาเนี่ย
ครึ่งโล
แต่หลายอันนี้จงไว้ก่อนนิดนึงนะไอ้ตัวซกเล็ก
ครึ่งโล120
เมื่อนั้น ก้อยไว้ขัวไป <laughs> แม่ฉันจะเอามากินอยู่พ่อเราเอาไปเกลือหมาว่า
อืม ได้ซ้ำนี่หรอ
กินแค่อิ่ม
เงืดผู้ที่เพิ่นกินได้หลายไหม โอ้ยเงืดอีหลีเลย เป็นตาสะอ่อน บ่แม่นว่าย้านเพิ่นได้กินได้หลายลื่นนี่คือเป็นตาสะออนเพิ่นเนาะ
เขาคือแน่นเด้
ฟาด คือจัง คือเอากินแล้วจังซี่นะครับผม กินแล้วมันกินลงอีกบ่ได้ มันแน่นมันเอิ้นว่ามันอิ่มล่ะเนี่ย กินได้อยู่จังซี่ แต่ว่าเพิ่นกินเบิด เนื้อเบิดเป็น3 กิโลจังซี่ เงึด เพิ่นว่าเงึดเลยล่ะ อันนี้ซื้อมาครึ่งโลนี่ สองคนนี่กินบ่เบิด เมื่อวานนี่ไปซื้อเนื้อหมูหม่นมา
ฮะ
ครึ่งโลคือกัน
กินยังไง
เมื่อวานนี่
ต่อกันสองมือสิ
สองเลย <laughs> ทู่เลย เรียบร้อยครับ <coughs> เรียบร้อยดี ข้าวเช้ากับ ลูกชายหล่านะครับผม ก่อนที่จะไปหา
หัวโลนด้วยกันเลยห้อง
ไหว้พระ นะครับ
ทรงผมหัวโลน
แม่หน่อยนัดไว้ 10 โมง ก็จะไป ถ่ายบรรยากาศให้ไป ไหว้พระแน่เล็กๆน้อยๆเนาะ ไหว้พระไหว้หยังแน่ มื้อแลงก็ เนื้อย่างบ่
เบิ่งกัน
อยู่ตรงหน้าบ่หรือว่าคันเพิ่นบ่อันนั้นก็บ่นั่นก็ไหว้พระไหว้หยังแล้วก็แยกย้ายกันกลับ ก็ได้
เบิ่งกันยังบ่ได้คุยกันเนาะ
เนี่ยมาหาเพิ่นก็ดีใจพอแห้งแล้วล่ะ ที่จริงมีเวลาน้อยนิดเนาะ ก็เพิ่นมา ข้ามน้ำข้ามทะเลมาตั้งแต่กว่าว่ามาแต่เยอรมัน ต้องมาเจอกันทุกปีจังซี่ ปีกายเฮาก็ไปเจอกันอยู่ที่
อุบล
อุบลนะครับ อำเภอเดชอุดม ปีกายเนี่ย เดินทางจากอุดรไปก็ ออกบ้านแต่เช้าไปฮอดพุ่นก็เกือบค่ำเนาะ อันนี้เพิ่นก็ เดินทางจากพุ่นมา ก็สิคือกันนะที่กับเฮาไปก็สิใช้เวลาโดนคือกันกับเฮาไปนั่นล่ะนะครับเพิ่นก็ยังมาหาเฮา แต่ผมมาจากอุดรก็140กว่ากิโลเนาะ มาฮอดนี่140กว่ากิโล มันก็ ยังไกลกว่าเพิ่นอยู่นะครับผม อ่ะ ปีหนึ่งครั้งหนึ่งปีหนึ่งมาเจอกันครั้งหนึ่ง มิตรภาพนะครับว่ามิตรภาพที่ บ่มีมือ
บ่มีพรมแดน
บ่ไม่มีพรมแดนไกลปานใดก็สร้างนะครับ ต่างชาติต่าง ภาษาต่างบ้านต่างถิ่นก็สามารถเป็นญาติเป็นพี่น้องเป็น คน ฮัก นะครับ เป็นคนฮักเป็นพี่เป็นน้องกันได้เบิดนั่นล่ะเนาะ เอาสำหรับกินข้าวมื้อนี้ นะ <laughs> เฮ้ย
ความเกรงใจ
บ่เกรงใจดอกเอา นี่เอาตอนไหน
คุกเลย
<laughs> อันนี้
แจ่วกับคุณ ขอบคุณ
เอา ต้องไว้พ่อกระเทือน เอา เอาเจอกัน คลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ